เดี๋ยว อ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ
สร้างวา
เหี่ยง <laughs> มักม่วงจักมือแล้วนะ ฮะ
ถ่ายรูปมือก่อน
เมื่อนี่ละ
มักม่วงจักมือแล้ว
อากาทาย อากาศนั่น
ลูกไอ้มันสั่ง
ม่วงเหี่ยว
โอ้ถึงอันนั้นเด้อ
โอ้เหี่ยวคักแท้
ถึงไอติมด้วยนี่
เดี๋ยวก็จีมาไล่บอกโอ้ยเป็นคนเรียนเนี่ยค่ะ
มากินข้าวแรงงานลุงเสือนะคะมัน
เออ
กินอย่างยายหิวข้าวบ่
กินกล้วยสุก
แสดงว่าหิวข้าวแล้ว
เออบ้านหิวปันใจหักมึงไง
หิวจังได๋พอกลัวยังอาบน้ำ
ถ้าหนาวเห็นอยู่กูไปกินแล้ว
พี่นางตำแจวหอมหอม
แจ่วปลาแดกกินกับนึ่งเห็ด
เอา เมนูวันนี้
อืม
รอพ่อครัวอาบน้ำอยู่
ร้อยเจ็ดสิบแม่นสอง
อีเบตามก็
อืม
ตัว
แซ่บแซ่บ
ป้าแจวหอมผักนะ
ของคนนี้ด้วย
อันนี้เตรียมไว้แกงอัน
เตรียมไว้แล้ว
แกงอ่อมหนูนะคะ
ถ้าแต่พ่อครัวมาเฮ็ด
นี่ใจแต่มาช่วยล่ะลงมา
พ่อครัวอาบน้ำนี่เดี๋ยวเขาเอามา
ที่ไร
มักทั่วมักเขือมักแตงเนี่ยเอามาสมทบมกหน่อไม้อันนี้
เออใช่ ของใช่
มกหน่อไม้แต่มื้อก่อน
อุ่นอยู่บ่
กินเลยเหรอ
อุ่นแล้วค่อยอุ่นมาแล้ว
อืม
อืมแซ่บแม่น
หนึ่งข้าวอุ่นมกหน่อไม้มาแล้ว
จำมันดู
ต้องไม่ก็ต้องเอาไป
แซ่บแซ่บ
มันเห็ดของได้คนหนึ่งครับแล้ว ต้องเอาไปให้
เขายังไปกิโลปีนี่มีแต่ว่า
อืม
อืม
กันต้องเอาไปพิสูจน์ให้ได้ว่าตัวเนี้ยเป็นลายจริงบ่
แม่แซ่บกล้วยบัดนี้
นี่กระดุมคักนะจะเปิดคักลายไปเอ้ย
เปิดยัง
จะโซ่หลาย
เอ้ากับว่าทางนี้เนาะสิ
อืมมันกระดุมหายไปเลยเน่ะ
ต้องขาด
เอา บอกไปให้เปิดออกไปนี่
อีเวะเราแซ่บมากล้วย แล้วหมุนไปเก็บเอามากล้วยมากินแล้ว
มันเก็บกับกล้วย
โอ้ยจะเอามากินอยู่
เบเอาออกมากินเออเอาออกมาข้างนอก
อ๋อแซ่บกับกล้วย
หิวข้าวพร้อม
โอ้ย นี่พาพี่ย่าพี่ย่าเพื่อนมาย่าแค่พี่ย่า
อาบน้ำปาแป้งมาอย่างดี
แค่กับหกหกดอกเอา
เอาแม่สำว่ามาเศร้านี่เด้ว่า
ถาพ่อครัวก่อนเด้อค่ะถาพ่อครัวก่อน
อาบน้ำป้าแป้งมา
เอ้ยกล้วยสุก
ว่ามัน มานะเพราะแต่มัน
ลูกเต้าเอามาให้กินเนาะเบิดมาหนึ่งแล้ว
ตอมเขาแบบนี้
เบิร์ตนึงแล้ว
โซฝีมือแม่ลุงพลเจ้า
นะ
แกงอ่อมแม่ เร็วเร็วเร็วเฮ็ดเลยเจ้านั่นฝีมือน่ะ
เอ้ย อ๋อพูดไปเถอะ
ว่าลุงเสือนั่นแหล้ว
อืม
อ้อมยัง
ซับถ่าเราก็ได้
ซักผ้า
ลุงพล
โอ้ยเราเห็นเอง
โอ้กินเก่งกินดีแท้ลูก
เจ้าก็ซับถ่าเราไง
ไอ้เสือเลยนี่
ให้เราเฮ็ด
ว่าเราอาบ
เราไปอาบน้ำอยู่
อ้าวอีโพเอ้ยกับข้าวไปแล้วคืออาบน้ำเนาะมันเนาะ
อ๋อแรงว่า
ฮ้อนเดี๋ยวเราอยากอาบน้ำ
อ้อมยัง อ้อมหนู
หนู หนู ซื้อมาเมื่อเช้านี่แหละ
ก็เลย เพิ่งเข้าไปเลี้ยงหลานบ่
เอออีโพเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเออเราเข้าไปในเฮือนแล้ว
อาหารมื้อนี้
เอ้ยเอาไปนี่ก่อนนะ
การขาดแล้วขัวขัวขัว
เฮ้ย
โอ้ยดึงเฮ็ด
ใส่ใส่มึงอยู่
นี่แน่นี่
สุกแล้วหนึ่งเฮ็ดนะ
มึงเห็นน้ำป้า
เออก็บักเกลือ
อันนี้เขาเกลือหัวที่หลังบนเรื่องเขาล้างน้ำเกลือแล้วภาษา
เออสมพอพี่นาง พี่นางเราตำเจียว
ใช่บอกบ้าน
ก้อนหนึ่งเฮ็ด
บ่
บ้านหมดเลย
แซ่บอยู่
ต้องเอาเกลือมาห้อย ชิมก่อนไปน้องชิมก่อนชิมก่อนไปเอาเกลือมาห้อยกันเด้อ
บ้านมะกล้วยนะ
สมมันหวาน
เออเอาเกลือห้อยแล้วก็เอาอัน
เข้มอยู่ดอกไอ้ห้วยห้วยหลาย
เอา เอาทัพพีข้นๆนะพี่นาง
คนข้าบอก
บ่สันเจ้าก็ต้องเอาลงไปอันใส่กระมังเออเออจังคน
ใช้ถาดซะก่อน คอยนั้นทั้งมาคอยคอยไอ้ไม่คอยให้เขาก็ละ
แต่นะมองใดเพิ่นเอาไว้ล่าง
เออ
นี่บ่
อืม
มองนี่มองล่างสวย เห็นบ่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ รอพ่อครัวลุงเสือนะคะ
มาทำกับข้าวกินแรงกันนะคะ
เหลือแต่เมนูอันแกงอ้อมหนูนั่นล่ะอันย่างเอื้อนแล้วเบิดแล้ว
ทุเรียนทุเรียนเบิดแล้วบ่
ของแอดก็เอามาสมทบแล้วนะคะหมกหน่อไม้
เราจะได้กินข้าวอีเบะสิกินต้มนะกล้วยก่อนแหละเนาะ
วันก่อนนะคะ
ไปเนาะทุเรียนเนาะ
พูดมา
จงไว้ให้อันลุงพลป้าแตน
กินพอดี
แล้วก็ได้พักได้
แหละ
ปู่ก็มา
หยังมา
ไปเนาะ
มาหมดเลย
เรา
น่ะ
รถรถไฟ
ได้พวก
ปูก็
ขั้นเนี่ย
ปูบนหัวมันจะไกลได้ปู
วันน่ะ
ซักมาให้ลุง
อันไหนพวก
รถไฟขั้นเนี่ย
เสือก่อน
รถโอม
อันนี้
อืม
โอ้ โม
รถมอไซค์โอมนี่เนี่ยสิขี่ขี่เที่ยวโรงเรียนเหรอได้บัดนี้
เก่งเก่งแบบมันบ่อยู่
ย่างท่านครับเป็นนักเกียร์อยู่
ฮะ
แน่ก็ยังว่าอีกแล้วเกียร์ออโต้ก็ยังสิบ่เป็นอยู่ว่างงเลย
นี่ได้กุญแจก็ได้ปู ก็จะฮัดให้มือ
มันเคยขับกันนะโยนั่น
หึ
ผมนั่งไปนั่งไปนั่งไปนั่งนั่นนั่งกันนะโย
นี่ชมนะคะรถน้องโอมนะคะ
มันมัน
เอานั่งน่ะ
มันขับอยู่บ่ตัว
ให้ลองบิดคันเร่งกันนะ
ไปละอาบน้ำน้ำแล้วเด็กเนี่ย
ตัวบ่ฝึกบ่ได้เลย
ถ้าบ่เคยจับก็ก็บ่เป็นคือว่าล่ะพะ
บ่เป็น
นั่นละแต่ว่าแต่ว่าเกียร์ออโต้จะเป็นไวหน่อยแต่เราก็ต้องขึ้นไปนั่งไปกับเขาก่อน
เออ ถ้าบ่เคยจับก็ขับบ่เป็นอ่ะ
เป็นไว้ตัว
มันประคองรถเป็นซะก่อน
ฮัดมืออื่นนี่แหละ
ม้วนยางม้วนโดดขึ้นรถไฟฟ้าก็เป็นรถ
มันมัน
โอ้มันใจนั่นค่ะ
มันมันสมองมันเร็วอยู่แล้ว
เร็วมันใจพอโอ้มันหนักกันนั่นได้ มันจะบ่ค่อยกล้า
ก็ยี่ห้าจำกันก็ คลิก
แล้วก็อยู่ขั้นนั้นบ่
อืม
คนด่าคือกันเหรอวะ
ทำได้กันแต่ร้อยยี่ห้าเหมือนกัน ร้อยยี่ห้าซีซีอันนี้เป็นตัวใหม่ลีดฮอนด้าลีด
น่ะหาเขาอยู่บนเอินเอินอยู่
ผู้ใดหัดขับรถ
หมดนั่นแล้ว
น้ำมนต์เหรอ
โอ้ยเล่นโทรศัพท์มันอื่นอยู่มันหมดเว้นนะ
พักไปเด้อ ไป มองนี่เห็นอย่างมันน้อมองนี่วะ
อย่าง
เปิดฝาถังบ่หรือจังได
นี่กุญแจในกระเป๋า
ไป
บ่แม่นมอง
กุญแจในกระเป๋า
กุญแจเลย กุญแจเลย
ยังไง ได้เป็นยังไง
เขาเรียกว่า
เหยียบซ่องเมืองร้าน
อ่า นี่ก็ที่เติมน้ำมัน
เออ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 
เพราะบางทีมันบ่ได้อยู่ที่รถหม้องเติมน้ำมันคือขั้นนั้น
อายุมือเวทได้ไหมครับผู้ชาย เออเออทำไม แต่ว่าบ่อข้างใต้มันกว้างไง
นี่นี่ นี่นี่นี่
บ่มีหม้องน้ำมัน
นี่นี่นี่มา
มันไปอยู่พุ่น บ่คือคันนี้
พวกมาสำรวจ
อ่า
คันนั้นอยู่นี่
รถมอไซค์ใหม่ของหลานของน้องโอมนะคะเอาไว้ขี่ไปโรงเรียนนะคะ
เออนี่บล็อกเก็บของดี
มันจะน้ำมันหันหรอ
เออนี่นี่
ไปขี่ไปโรงเรียน
ดีนี่นี่
เดี๋ยวรถอีป๊อก
อันนี้
เดี๋ยวรถอีป๊อกเขาอีกทีนี่ ไปอยู่ทางใน
อยู่นี่ปนน้ำมันน้ำ
อืมอืมแม่นอยู่บ่
น้ำมันบ่ได้อยู่ไส
เออนี่
เออหม่องเติมน้ำมัน
บ่คือคันนั้นคันนั้น
อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นำก้น
เวลาปิดเนี่ยก็ปิดนี่
แต่ละรุ่นมันสิบ่คือกันพวก
เติมติดก็ปิดอย่างนี้นี่ เวลานี้ก็ดีดตัวนี้นี่
หมอนั่นลืมมัน มันเก่าอะลืมแบบดับลืมลืมดับชีวิต
ตอนนี้จะเป็นที่เก็บ
ต้นนั้นอยากสตาร์ทยากแล้ว
โอ้ยมันเฮ็ดเป็นหลาย
มันเมื่อยแล้วเนาะ
อันนี้ที่เก็บของอย่างเดียวเลยอยู่นี่
ตอนนี้ขึ้นแล้วนะแบตเบิร์ดได้ปู
มันเด็ดเปิดโหลยังมาถีบเอาว่าซั่น
สตาร์ทก็ได้
รถอันนี้ห้องไปแต่
ของลุงจิมมี่
คันลืมกดสวิตช์แต่แม่นอันลืมปิดมันน่ะ
ห้องไปบอก
ลุงจิมมี่
โอ้ได้ขี่บ่
เออ
วันนั้นมันเป็นรถ
ตัวนี้เปิดเบาะ
เบะจะลองขี่บ่เบะ
อันนี้กันแม่น
ลองแม่ ลองขี่อยู่
ขี่จังได
นี่นี่จูงออกมา
อันนี้ขั้นขาวเลยกะ
ฮะ
จูงออกมาขี่อยู่
จูงจังไหนมันบ่มีอันสวิตช์ไอ้บ่มีกุญแจ
ย่อย่อออกมา
นี่ยายห้องน้ำมนต์ขี่ไป
เอาขาตั้งขึ้นซื้อ
ขี่ไปหาสอนได้
อีเบะเราอยากลองขี่ได้น่ะนะ
อันน่ะ
โอ้
เป็นอยู่บ่ละแบบ
เฮ็ดจังไดล่ะโทรศัพท์
มัน มันก็แบบเดียวคือรถอัน
เดี๋ยวขี่ลองมึงดู
ยายอยากลองแล้วเฮ้ย
เนี่ยมันเองแหละ
ยายอยากลองขั้นนี้นี่
โอ้ยันมันพาอะไรอ่ะ
ไอ้พ้นเจ้าเอาออกมาให้อีเบะลองอยู่รถคันขาวนะ
ยายอยากลองขั้นนี้
นั่ง
คันขาวนะแม่เอามาอีเบะนางมึงอยู่คือบ่
เราสิบ่เสีย
มันคาดแบตก่อน
บ่
ราคาใช่มือเมื่อไร
สีขาวน่ะอ๋อยังบ่ได้ชาร์จแบตแบตเบิด
ชาติไว้มือแรงชาติไว้ ไปสอบไปยังที่ริ้วริ้วริ้วบนปันได้ยังไง ไปหาสอน
ว่าขี่จักรยานแล้วเป็นอยู่แล้วแต่อันนี้ย่านมันลืม
เออสวิตบ่
เออ
มันชีวิตคือของอีจิมมี่แหละแบบคือของอีจิมมี่
ทดสอบทดสอบ ให้ปู่ปองดูนะคะ มอไซค์ใหม่มอไซค์ใหม่เลข
ตอนใช่
ตัวไหนของใครตัวนี้
ของลุงจิมมี่
เขาต้องจิ้มมันนี่นะ
ของ มน
อันนั้นเขาไม่มาต้อยบ่น่ะ
อยู่บ้านหลายได้เดียว
อันนั้นของไอเดีย
ของไอเดีย
เร็วๆเซฟนึกว่าแล้วแล้ว
บ่ดีเขาอาบน้ำ
พลังยางเลาะหาหยัง
มื้ออื่นเราจังสิมาสู่ YouTube
เซฟเวียกหลายเซฟเวียกหลายบ่เป็นหยังถ่าใดคือเก่าหั่นล่ะเว้าแซวเล่นซื่อดอก
อย่างมื้ออื่น
มันนี่มือพักผ่อนปู
อ่า
ขอเวลาพักร้อนมาสั่นมาก็เลยบ่อยไผมานำ
นี่นะคะบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอน
บ่ซุมนั้น
เย็นของวันนี้นะคะ
มื้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องภูผ่องยาพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์แล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
คือคือไว้เจ้าคือกดไลค์กดแชร์ไว้